ตัว
สวัสดีครับท่านผู้ชม รถไฟไทย วันนี้พา มาวัดนาจานะครับ พาท่านผู้ชมไปชม ด้านบนกัน ตามมาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย พาท่านผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดชลบุรีนะครับศาลนาจา จะพาท่านผู้ชมไป ชมบรรยากาศด้านบนนะครับ สวยๆหลายชั้นนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ เรามาที่ศาลเจ้านาจา ครับพาท่านผู้ชมมา ชมบรรยากาศ นี่ครับด้าน บริเวณ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับช่องรถไฟไทยวันหยุด พาท่านผู้ชมมาชม ศาลนาจาครับ ซึ่งมี สิ่งสักการะนะครับ ที่สวยงามนะครับ นี่คือ องค์จักรพรรดินะครับ ครับสวย
เนี่ยคนอื่น หรือนาจารย์ป่ะ
นี่ครับนาจา
นี่คือนาจารย์เนี่ย
ใช่ นี่คือนาจา
นี่คือเจ้าแม่กวนอิม อันนี้มันเจ้าแม่กวนอิม
นี่เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
อันนี้องค์นาจารย์องค์เด็ก
ครับพาท่านผู้ชมมาเดินชมรถสักการะ ศาลเจ้า
เจ้า
ศาลเจ้านาจา ซึ่งเป็นที่สักการะและก็เคารพนับถือของ ชาวชลบุรีนะครับ นี่ครับนาจา
นี่ชื่ออันนี้มันชื่อ ถอยลงมา
ชมหลายๆที่นะครับ องค์นาจาองค์ใหญ่นี่ก็องค์นาจา นะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ก็องค์นาจา เป็นศาลนาจาท่านผู้ชม กลับกล้องไม่ได้ มีกี่ชั้น
นี่อีกสองชั้น
มีอีกสองชั้นนะครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับ ไปทีละชั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตามมาครับ สวัสดีครับชั้นแรก จบแล้วนะครับท่านผู้ชม เราขึ้นไปชั้นสองกัน ครับพา ท่านผู้ชม มาเที่ยวช่วงวันหยุด สงกรานต์นะครับ พามาชลบุรี เป็นศาล นาจา ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นที่ ให้ความเคารพศรัทธา จากบรรดา ญาติโยม นะครับขึ้นไปแล้วชั้นสอง นะกล้องกลับไม่ได้นะ อ่ะอย่าเพิ่งทิ้ง พลิกไม่ได้ ครับ ท่านผู้ชมมาชมนี่ครับ
จะยืนท่านี้ต้องมาฝั่งนี้ เออ โมมันไม่ได้
นะครับ นี่กลับได้ละ นี่ครับชั้นสองนี่ครับบรรยากาศ
คนก็เข้ามาเรื่อยๆคนก็เดินทางมาสักการะเรื่อยๆคนมา
คนเยอะนะครับคนเยอะ มองเห็นไกลๆนู่นแหละครับ นู่นเขาอะไร
ไม่รู้ว่าเขาสมุกวะ
นู่นน่ะ
ใช่เขาสมุกวะ
ไม่รู้อะ ครับเห็นบรรยากาศไกลๆของจังหวัดชลบุรี
ให้พี่ไปถ่ายรูปกับน้องถ่ายตรงนี้ให้นะน้องไลฟ์แล้ววิ่งเดิน
จับนิ่งๆจับนิ่งๆ เดินถ่ายมาเลยนะ
ใส่ใส่สู้กัน
เห็นเต็มไหม นี่คือ อะไรเอ่ย องค์เทพทั้งหลายนะครับ ที่ ให้ความ บรรดา ท่านท่านสาธุชน
ไม่ค่อยรู้จักทั้งหมดหรอกแต่มันเยอะ
นะครับก็ ที่ หลายองค์เทพนะครับในตำนานตำนานตำนานจีน นะครับก็พาท่านผู้ชมมาชมนะครับ ที่ศาลเจ้านาจา นะครับวันนี้ได้มือกล้องมาใหม่ครับเดี๋ยวเราจะตาม พาท่านผู้ชมไป ชั้น ชั้นสามใช่ไหม นะครับพามาชมรอบๆ ส่วนมากก็จะเป็น พวกเซียนนะครับ เป็นพวกเซียนสมัยตำราจีนโบราณ นี่คือเกียงไท่กง ในประวัติ จีนเป็นยังไงก็ ลองค้นหาเอานะครับลองค้นหาดูนะครับ ไทอิกกิว โค กิวลังเถียงจุง นะครับ เพื่อนๆลองไปศึกษาหา <coughs> เอาจาก Google นะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า ช่องรถไฟไทยไม่ได้ ไม่ได้มีความชำนาญ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับตำรา เทพจีนนะครับ
เดินนำน้องถ่ายตาม
นะครับบรรดาเทพเจ้าทวยเทพ นะครับพาท่านผู้ชมมา พระศาสดาลัทธิเต๋า นะครับ ไทเสียงเหล่ากุ้ง ไทยแปะกิมเซ คือใคร
ชั้นสาม
ชั้นสามแล้วครับท่านผู้ชมตามมานะครับ แล้วเราจะไป ไปที่ไหนต่อ
ชั้นสาม
ไปชั้นสามนะครับ ตามมาครับ
บันไดแรกขึ้น
สวัสดีครับ ชั้นสามละ เรามา
ชมรอบๆกันก่อน
ชมรอบๆกันนะครับ ตามมาครับ รอละ กราบคารวะ เอาเลิกเอาชัยนะครับ
ชมรอบๆเดี๋ยวไปชมบรรยากาศ
นี่คือชั้นสุดท้าย ใช่ไหมชั้น ชั้นที่สามครับ นี่ครับความสวยงาม ของศาลอาจารย์ นี่ครับองค์เทพองค์พระนะครับเป็น
อันนี้อันนี้พระธรรมวิทยา
นะครับเป็นพระธรรมวิทยาพุทธ ครับก็ลองพาท่านผู้ชมมาชมองค์เทพหลายๆองค์ ในตำนานของ ของจีนนะครับ
สมเด็จพระมารดาแห่งดวงดาว
ชมกัน ให้มีความสุขนะครับกับวันหยุด
เมงเบ้งเสี่ยง ตี้เอิง
ครับนั่นก็เป็นองค์เทพนะครับท่านผู้ชม
น่าจะเป็นองค์เทพใหญ่ๆนะที่อยู่ข้างใน
นะครับ ชั้นที่สามชั้นชั้นสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็จะไป กลับไป ดอนหัวล่อนะครับท่านผู้ชม พามาเที่ยว ชม ศาลนาจา ครบสามชั้นแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับมีจิตมีศรัทธานะครับผ่านไปผ่านมาเมืองชลบุรี นะครับมาแวะ กราบไหว้ สักการะ
อยากจะอยากมาเที่ยวนะ
นะครับ ศาล
เขาสามมุก
นาจานะครับ
น่าจะมองน่าจะเป็นเขาสามมุก
นะครับผู้ชมวิวด้านบน
เนี่ย อันนี้วิวด้านข้าง
ไป ครับ เดี๋ยวมาชมวิวด้านหน้าก่อนที่เราจะล่ำลากัน จากคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะล่ำลากัน ที่ศาลเจ้านาจา ครับเพื่อไป หาคอนเทนต์ใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับชมด้านนอกครับ
บรรยากาศด้านนอก
นี่ครับสวย
จะเห็นวิวด้าน บรรยากาศดีมาก ที่อยู่ที่มันทำให้เกี่ยวโทรศัพท์ตก
ครับความสวยงามของ เจ้านาจาบริเวณรอบๆเมืองชลบุรีนะครับท่านผู้ชม ครับปิด ครับ เรามาปิดคลิปกันที่ ชั้นสามของศาลเจ้านาจา เมืองชลบุรีนะครับท่านผู้ชม
ที่แบบดี
เดี๋ยวเราจะไป หาคอนเทนต์กันต่อ นะครับท่านผู้ชม เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีไม่ใช่สวัสดีครับ